สุขกายสบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันจันทร์ที่ 20 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ มื้อนี้ลูกหลานต้องไปโรงเรียนครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นภารกิจของใบยางแหน่มื้อนี้
มันแล่นหาเกิบอยู่นะ
สวัสดีจ้า
ไปหาเขามันแน่
สวัสดีจ้า
มีมันว่า
กินข้าว
อยู่ไหน
กินข้าวจี่ก็เป็นบ่
แต่ว่ามันไปแล้วไปเบิ่งเขามันแน่แล่นหาไปแล่นหามาอยู่
บ่ นี่ทาเกลือเอาอ่ะ
ไม่ วันนี้ไข่
บ่ ปู่ใบยางเนี่ยสิพาไปส่งมาเนี่ย
มันหมดออกมาแล้ว
ดาด้ากับเดินทางแล้ว
นี่ครั้งแรกของน้องหมิวไปกับใบยาง
ครับผม
วันนี้น้องหมิว พี่โอมอยู่ไหน นาเดียกับพี่โอม แต่ยังไม่สาย
จับมัน
เดี๋ยวเด้อ มา อ่ะ
วัดความสูงครับ ดูลาน
อ่ะ ตรงตรงมน ตรงตรงมน
ไกลกันหลายเนาะ
เมื่อก่อนจะ
เออ
เอา เมื่อก่อนรำกับย่า น้ำมนต์จะแบบอยู่ข้างแค่นี้แหละ
ครับผม
คลิปนั้นน่ะนะ รำกับแม่โสระพี
เออ
มาตอนนี้ย่าได้เห็นดูน้ำมนต์
ลูลาน ความสูงลูลานนะ
นาเดีย รอนาเดียโตออกมาแล้ว มันแล่นหาเกิบอยู่เลย มันยังเออประดาไปหาเออ
เกิบบ่ โอ้
รองเท้า
บ่ คันรองเท้าเอาไว้หน้าห้องนี่
หายหมดเลย
มีสิทธิ์ใด มีสิทธิ์
เจ้าต้องเอาไปแล้วลุงพันธุ์
ฮะ ครับ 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 ครับผม อ๋อ ตุ๊กหมาเมา มีแต่ <laughs> หมด เออ พอ พอ มีแต่มดแดงนะ กงหมาเมาอ่ะ เออ เออ ภารกิจเฮาเราจะว่ากัน <laughs> เออ
หายหมด
เออ พ่อยังว่า โอ้ยเนาะ
ต้องเอาเข้าไว้ข้างใน
อ่ะ รอทางน้องนาเดียก่อนเนาะ อีกจังหน่อยนะครับ
ต้องเอาเข้า
สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับ ที่มาส่งลูกหลานนะครับ ที่โรงเรียนครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณ 7 โมงกับ 52 นาทีครับ นะครับ ก็มาฮอดนะครับผม มากับใบยางครับ เป็นภารกิจของใบยางครับมื้อนี้มาส่งลูกหลานนะครับผม เพิ่นหนาวแฮงบ่ สตาร์ทบ่ติดครับมื้อเช้านี้ ก็ได้ทางป้าดา ย่าอาชิ ลุงพันธุ์ครับ สามคนพากันซุกครับพี่น้อง ซุกแล้วก็สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ตอนบ่ายก็มารับลูกหลานนะครับ ปกติครับ บ่มีปัญหาหยังครับ ตอนเช้านี่คันติดแล้วก็แล้วดอกนะครับ ติดแล้วก็สตาร์ทติดปกตินะครับ สงสัยแบตเตอรี่เสื่อมครับพี่น้องนะครับ โอ้ ยางก็ในการอยู่ ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ ก็ขอฝากในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมโฮมทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นครีมเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำครับ เซรั่ม TP Coffee TP โกโก้ ครีมกันแดดครับ แล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซปด้วยนะครับ TP คอลลาเจนพลัสวิตซีด้วยนะครับพี่น้อง 092 794 7526 098 565 5266 แล้วก็ 063 242 5644 เด้อพี่น้องเด้อ 092 392 4458 แอดไลน์ TP Skin Official นะครับ ผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปาริจิตนาคราชในทุกช่องนะครับ แล้วก็ช่องไทบ้านนอกเด้อด้วยนะครับ ลูกหลานก็กำลังเข้าโรงเรียนกันครับพี่น้องนะครับ ส่งลูกหลานเป็นที่เรียบร้อยก็มาเติมน้ำมันครับ ก็เติมในส่วนที่ต้องใช้มีความจำเป็นเนาะ ก็เติมไปเป็นที่เรียบร้อย อยู่ในขั้นตอนของการออกใบเสร็จ ใบกำกับภาษีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชิกกอก เอาทั้งดีทั้งสูง
เอา มาซื้อปลาครับพี่น้อง พอดีนะครับ ไปส่งลูกหลานโรงเรียนนะครับ แล้วก็กลับวังปู่นะครับ กินข้าวกินหยังเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็ไปภารกิจอยู่ที่อำเภอวานรนะครับ พาทางย่าอาชิกับน้องแอดเปรี้ยวนะครับ ไปอำเภอวานรนะครับ ก็ไปซื้อในส่วนของผลไม้ด้วยเนาะ ซื้อหมากหมอกหมากไม้อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็แวะมาในขากลับครับพี่น้อง ย่าอาชิเพิ่นก็เลยบอกว่า เอา เฮาซื้อเอาปลา ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลสดครับพี่น้องนะครับ
สดทั้งปีพร้อมเลย
ทั้งปลาสดด้วย แล้วก็ในส่วนที่เป็นเพิ่นย่างแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณคุณแม่ซูซาน่า
ต้องขอขอบคุณทาง
คุณแม่ซูซาน่า
ครับผม ที่เพิ่น
ให้คนเข้านา
ครับ เป็น
ก็ซื้อ
เพิ่นให้งบมาเนาะ ครับผม 1,000 บาทเลยเนาะ
จ้า 1,000 บาท
ครับ ก็ซื้อปลาซื้ออันนี้ไปดำเนินการเตรียมความพร้อมไว้นำทางลุงช่างป้าสวนผัก พร้อมพี่น้องยูทูบเบอร์เฮามาตอนแลงครับพี่น้อง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ เอาส่วนที่สุกอันนี้ อันนี้เอาไปกินเลยบ่เพื่อนนี่
เอาไปกินเลยเพื่อน
โอ้ แต่ว่าอันนั้นคือเอาไว้มื้อแลงเนาะ
มื้อแลง
โอ้ ครับผม
ป้ากับทีมงานยูทูบเบอร์กลับมา
ครับผม ครับผม
อันนี้เราเอาไปกินเลย
ครับผม
เอาอันนั้นดีกว่า
นะครับ นี่ มาทางนี้ลูกมา โอ้ บ่ได้ใส่รองเท้ามานะลูกเนาะ
384 บาทค่ะลูกค้า
เบิ่งปลานี่นะลูก เห็นไหม เห็นหรือยัง โอ้ ครับผม ตัวใหญ่เลยเนาะ
ไปนู่นน่ะ
ครับ
อ้าว พี่น้อยจะลงไปลอย จะลงไปลอยน้ำเหมือนปลาเหรอลูก
จ้า ไม่รู้ ปลากะโลหนึ่งก็ 80 บาทเด้อพี่น้อง ปลาสดนี่ อะไรลูก อ๋อ มีเต่าด้วย โอ้ ไม่ได้ใส่รองเท้ามา ยืนอยู่กับคุณแม่นะลูก มินน้อยเห็นเต่าครับพี่น้อง มินน้อยเห็นเต่าปะลูก เออ อยู่ตรงนี้เหรอลูก ไม่ต้องเข้าไป
ปลา
เออ เต่าโชคเต่าลาภเพิ่นนะลูก
ไม่ใช่
มีปลาด้วย
ปลาทอง
โอ้ ปลายังนะลูก
ปลาทอง นี่ข้างใต้มีหอยด้วย
ครับ
หอยปูปลา
มา มาทางพี่มา
เอาขึ้นมาจากนี่
โอ้ ที่
เราต้องจื่อไว้ว่าเรามาเราต้องแวะตรงนี้
เออ เราต้องจื่อเลยนะงานนี้นี่หว่า เออ เอาจื่อ จื่อกะจื่อ โอ้ ของแซ่บด้วยนี่
ต้องจื่อไว้ว่า
ปลาเผาอย่างดีพี่น้อง โอ้ย ขนาดเห็นแต่ภาพ เห็นแต่รูปไปซื้อก็หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง
จ้า
ได้การเลยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม อามิน
นำบัตรเนาะ
ขอบคุณครับ อยู่สามแยกหนองแวงครับ นี่ก็มีพี่น้องเดินทางมานะครับผม
แล้วถุงแล้วนะ
จักเพิ่นมาจากอำเภอจังหวัดใดเนาะ
จังหวัดเฮานี่ล่ะ
บ่
มาจากสกลนครจ้าสวัสดีจ้า
อ๋อ
ส้มอยู่บ่ปะดา
ตะกี้ส้ม ยังว่าจิ้มเกลือ
อืม ตาสว่างเลย
จิ้มเกลือจิ้มปลาแดก มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว แจ่วนี่ตำเองบ่นี่ภาษา
หืม ก็ทำเองตัว
แซ่บเนาะ
ข้อยมักกินแบบนี้เพราะบ่มักน้ำใสๆมันบ่เข้ากันกับผัก
ภาษาเป็นคนเฮ็ดบ่ แซ่บ
มันบ่ได้เฮ็ดยากเดะล่ะน้ำจิ้ม บ่ได้ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ
ของคุณแม่ซูซานน่าบ่นี่ ขอบคุณนะคะคุณแม่ซูซานน่า